สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ พี เอส ไนน์ ข่าวสารสังคมในเชิงบวกจากสสวเก้าค่ะ เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม หนุนนำความรู้สู่ความยั่งยืน วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่มีงานของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เรามาดูกันนะคะ ว่างานด้านคนพิการมีการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพอย่างไรบ้างค่ะ
เมื่อท่านได้ยินคำว่า คนพิการ แล้วรู้สึกอย่างไร ท่านมีเพื่อนฝูง ญาติมิตร หรือเพื่อนร่วมงานเป็นคนพิการบ้างหรือไม่ สังคมไทยในปัจจุบันให้ความสำคัญในการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการเพิ่มมากขึ้น มีหน่วยงานภาครัฐดูแลงานด้านคนพิการโดยตรง คือ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือที่เราเรียกว่าพกเนี่ยนะคะมีหน้าที่ในการส่งเสริมศักยภาพของคนพิการ แล้วก็ส่งเสริมสิทธิของคนพิการ ซึ่งสิทธิของคนพิการที่จะได้รับนั้นหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของอาชีพเนี่ยทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือชื่อเรียกสั้นๆว่าพกเนี่ยมีศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพของเรากระจายอยู่ทั่วประเทศ เก้า แห่งด้วยกันนะคะ ซึ่งในศูนย์พัฒนาพัฒนาศักยภาพและอาชีพทั้ง เก้า แห่งนั้น ก็จะมีหลักสูตรต่างๆ หลากหลายกันไป ซึ่งคนพิการเนี่ยที่สนใจนะคะ สามารถสมัครเข้าเรียนกับเราได้นะคะ ซึ่งศูนย์ศูนย์พัฒนาศักยภาพนี้เนี่ยเราจะมีบริการให้ที่อยู่นะคะ ท่านสามารถเป็นนักเรียนประจำของเราได้ แล้วก็มีอาหารสามมื้อให้ท่านได้ ใช้บริการของเรานะคะและหลักสูตรต่างๆที่อยู่ในศูนย์พัฒนาศักยภาพนี้ก็จะมีหลากหลายกันไปตามที่ท่านจะสนใจนะคะก็เช่นเรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้า เรื่องของเกษตรกรรมนะคะ หากท่านสนใจท่านก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนรู้กับเราได้นะคะ ความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาคนพิการด้านการศึกษาและการมีงานทำของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะคะ ในโดยนโยบายของรัฐบาลนะคะก็ได้กำหนด ประเด็นด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือที่เรารู้จักกันในนามของ เอส ดี จี นะคะรวมถึงอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการตลอดจนพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งได้กำหนดสิทธิของคนพิการไว้อย่างครอบคลุมในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการให้บริการทางด้านการแพทย์การศึกษาการส่งเสริมการมีงานทำแล้วก็การประกอบอาชีพรวมถึงด้านสวัสดิการสังคมด้วยนะคะแล้วเราก็ได้มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการรวมถึงบริการด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้คนพิการเนี่ยสามารถเข้าถึงสิทธิโอกาสในสังคมแล้วก็เป็นพลัง ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติเหมือนกับคนที่ปกติทั่วไปนะคะ
ดิฉันในนามศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้แทนคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดเชียงใหม่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในในงานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาคนพิการด้านการศึกษาและการมีงานทำ ในวันนี้ เราได้รับเกียรติจากหลายท่านนะคะ ทั้งหกหน่วยงานที่มาร่วมกันในการที่จะพัฒนาคนพิการในเรื่องของอาชีพและการศึกษา สำหรับศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ เรามีหน้าที่ตามยุทธศาสตร์กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยบริการสวัสดิการสังคมเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพคนพิการในการประกอบอาชีพและการมีส่วนร่วมทางสังคมในเขตรับผิดชอบ สิบสาม จังหวัดภาคเหนือ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนพิการและครอบครัวมีอาชีพรายได้และปรับตัวในสังคมอย่างเป็นสุขและเท่าเทียม ปัจจุบันนะคะศูนย์ของเราเนี้ยหลักสูตรมันไม่ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งไม่ตรงกับความต้องการของคนพิการกับสถานประกอบการ จึงจำเป็นต้องปรับบริการให้เหมาะสม โดยเฉพาะการพัฒนาหลักสูตรที่ตอบสนองสมรรถนะของคนพิการเป็นรายบุคคล เพื่อให้สามารถมีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นและยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานให้เทียบเท่ากับบุคคลทั่วไป โดยสามารถใช้ในการศึกษาต่อในขั้นสูงขึ้น รวมถึงเข้าทำงานในสถานประกอบการและรับค่าจ้างตามวุฒิการศึกษา เพื่อให้คนพิการได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน และเพิ่มโอกาสให้คนพิการสามารถประกอบอาชีพช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองได้ร่วมกับครอบครัว เป็นที่ยอมรับในสังคมอย่างมีคุณค่า เชิญร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาด้านการศึกษา และการมีงานทำของคนพิการเป็นลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เมื่อทุกหน่วยงานลงนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของพยานของเรานะครับ พยานลงนามทั้งสองท่านนะครับ ที่แต่ละหน่วยงานนะครับ ได้เก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนสัญญา
สวัสดีครับผมต๊อดนะครับ ก็จากที่เคยโพสต์หางานนะเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำได้งานทำแล้วนะครับอยู่ที่บริษัทโตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่ครับสำนักงานใหญ่ที่สี่แยกแม่เหียะนะครับก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะที่ให้ความสนับสนุนนะครับแล้วก็รวมถึงกระทรวงพมด้วยนะที่ ได้เข้ามาช่วยในการหางานนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทโตโยต้านะที่ รับ เข้าไปฝึกงานนะครับเป็นได้ฝึกประสบการณ์นะครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจต๊อดมาโดยตลอดครับ ก็ตอนนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้นครับจากที่ เราเรียนจบเนี่ยต้องหาที่งานต้องหางานทำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าณวันนี้ครับรู้สึกว่าเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเรามีงานทำมีเงินเดือนอะไรเงี้ยครับทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นครับ
การยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนพิการและครอบครัว มีอาชีพ รายได้ สามารถปรับตัวในสังคมอย่างเป็นสุขและเท่าเทียม ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ มีการพัฒนาด้านการศึกษา วิชาชีพ และส่งเสริมการประกอบอาชีพแก่คนพิการอย่างเป็นระบบ โดยความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน รวมถึงสถาบันการศึกษา เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
ภาพความสุขของคนพิการที่เข้ารับการฝึกอาชีพที่นี่ รวมทั้งความตั้งใจการมีส่วนร่วมของเครือข่ายคนทำงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน รวมถึงหน่วยงานด้านการศึกษานะคะ ต่างมีส่วนร่วมเข้ามาพัฒนาศักยภาพ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการที่นี่ รวมถึงครอบครัวด้วยนะคะ เป็นภาพความสุขและความประทับใจของพวกเราชาวพมจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ พี เอส ไนน์ สื่อสารสังคมในเชิงบวกจากสสวเก้า สุธรมณีคำถ่ายภาพ ภัครินทร์อุดมวัฒนานันท์ รายงานจากศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝน จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ